ยองมีถิ่นฐานดั้งเดิมในเมืองยองประเทศเมียนมาได้อพยพเข้ามาในประเทศไทยในสมัยพระเจ้ากาวิละปกครองเมืองเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบแปด ส่วนใหญ่กระจายตัวตั้งถิ่นฐานในพื้นราบของจังหวัดลำพูนพะเยาและน่านด้านวิถีวัฒนธรรมในสังคมดั้งเดิมมีการพึ่งพาทรัพยากรจากป่าและมีการทำนาเป็นสิทธิ์หน้าหมู่ภายหลังจากการประกาศพื้นที่อนุรักษ์ทำให้วิถีการพึ่งพาป่าได้ถูกจำกัดลงจึงมีการปรับเปลี่ยนอาชีพที่มีความหลากหลายมากขึ้นทั้งการทำเกษตรทำนาปลูกลำไยปลูกหอมใบยาสูบเลี้ยงวัวนมและสัตว์อื่นทอผ้ารับราชการและเป็นแรงงาน รับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมด้านความเชื่อคนยองมีความเชื่อต่อพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องให้ความเคารพเช่นหิ้งพระศาลพระภูมิเสื้อบ้านเสาใจบ้านรวมทั้งมีความเชื่อเกี่ยวกับการทำนายเหตุการณ์ที่ผิดปกติข้อมูลพื้นฐานชื่อกลุ่มชาติพันธุ์